นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชม ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา จะหัดซ่อมแซมหรือจะลองหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่น Spark Nano คันนี้นะครับนะฮะ Spark Nano คันนี้นะครับเป็นรถที่เคยทำมาจากร้านข้างนอกนะครับซึ่งครูก็เคยบอกไปว่าไอ้รถคันนี้มันมีปัญหาก็คือท่อแวคคัม ของระบบวาล์วเติมอากาศเนี่ยมันแตก นะครับทีนี้พอไอ้ท่อแวคคัมหรือท่อสูญญากาศของระบบวาล์วเติมอากาศมันแตกเนี่ย มันจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเดินไม่เรียบนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเบาดับได้ แล้วก็รถคันนี้ทางเจ้าของรถแจ้งว่าเคยเอาไปซ่อมกับร้านข้างนอกมาเนี่ย แล้วช่างก็ใส่ลูกสูบเนี่ยกลับทิศทาง นะของยามาฮ่ารุ่นนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะคือลูกศรนะครับลูกศรเนี่ยจะชี้ลงไปที่วาล์วไอเสียนะแต่ช่างเนี่ยเขาประกอบผิด แล้วเขาก็นำกลับไปแก้ไขกันใหม่นะครับ แล้วเมื่อครูมาตรวจสอบนะครับรถคันนี้ตอนที่มาเช็คทีแรกมีปัญหาวาล์วไอเสียยัน พอตรวจสอบเชิงลึกต่อไปนะครับหลอดวาล์วไอเสียเนี่ยหลวม นะครับ พอตอนรื้อออกมาครูก็เช็คโซ่ราวลิ้นหรือโซ่ timing นะทางเจ้าของก็บอกว่าทางร้านแจ้งว่าเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นหรือโซ่ timing มาให้ ซึ่งพอครูมาตรวจสอบซึ่งลูกศิษย์ก็ดูอยู่นะปรากฏว่าโซ่ราวลิ้นเนี่ยน่าจะเป็นโซ่เดิมไม่ได้เปลี่ยนโซ่เนี่ยยืดเกือบจะเต็มพิกัดแล้วนะครับ อันนี้คือครูก็แก้ไขเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับคันนี้นะครับ ก็ที่ครูทำคลิปไปเนี่ยนะครับก็มีเปลี่ยนลูกยางแฮนด์นะครับ เปลี่ยนสวิตช์กุญแจให้ใหม่ แต่นี้คือครูเปลี่ยนแค่สวิตช์กุญแจชุดเล็กนะตัวเปิดเบาะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียรุ่นเนี้ยมันจะมีท่ออันนี้อาจจะบังหน่อยนะฮะมันจะมีท่อเป็นเดือยๆยาวๆโผล่ขึ้นมานะครับเพื่อใส่กับท่อยางระบบวาล์วเติมอากาศบำบัดไอเสีย ทีเนี้ยครูก็ตัดทิ้งไปแล้วอุดให้จะได้ไม่เกะกะนะครับ ส่วนโซ่ราวลิ้นอะไรต่างๆพวกนี้ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับประเก็นก็เปลี่ยนให้ใหม่ของแท้นะครับ ส่วนตัวนี้ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดอันนี้ก็คือท่อ ที่อยู่กับระบบวาล์วเติมอากาศเนี่ยนะครับทีนี้เราถอดไอ้ระบบนี้ออกไปนะครับท่อเนี้ยก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยอุด โอเคนะคร่าวๆนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับตอนที่ครูรับรถมาเนี่ย รถคันนี้ มันมีสวิตช์ป๊อกแป๊กใส่มาอย่างนี้ นะครับซึ่งตอนนั้นครูยังไม่รู้ว่า สวิตช์ป๊อกแป๊กตัวเนี้ย เขาต่อมากับระบบอะไร แล้วเขาต่ออย่างไรนะครับ จนกระทั่งเนี่ยครูทำเครื่องเสร็จเรียบร้อยติดเครื่องเดินเบาได้เรียบร้อยนะครับ นะแต่รถคันนี้ยังมีปัญหานะครับติดเดินเบาจะมีฟอด ฟอดเป็นบางครั้งแต่ครูยังไม่ได้รื้อล้างคาบูนะเพราะถ้ารื้อล้างคาบูต่อเนี่ย มันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายมีการเสียงบประมาณเพิ่มขึ้น นะครับบางทีเจ้าของที่เอารถมาทำเนี่ยนะครับก็คือพอมันมีค่าใช้จ่ายก็จะไม่ทำต่อมันก็ต้องส่งงานไปตามงบตามนั้นนะครับ แล้วก็เวลาติดเครื่องเนี่ย จะมีเสียงคลัตช์นะครับดังก๊อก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 เคาะเป็นจังหวะ นะครับเดี๋ยวครูจะลองติดเครื่องให้ฟังดูนะครับสักครู่หนึ่ง อันนี้ติดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะดับเครื่อง นะฮะอาจจะได้ยินไม่ชัดนะคะถ้าท่านชมจากวิดีโอนะครับแล้วก็ตอนที่ทำเครื่องเสร็จรถคันนี้ สวิตช์ไฟเบรกหลังก็ค้างนะครับไฟเบรกเนี่ยติดตูดแดงแจ๋เลย ส่วนสวิตช์ stop เบรกหน้าเนี่ยเสียนะครับเพราะว่ารถคันนี้ เขาไปแปลงแม่ปั๊มดิสเบรกหน้ามาใหม่ อันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ นะก็แปลงมาเยอะพอสมควรนะครับ กลับมาดูกันต่อนะครับทีนี้ตอนที่ รื้อชุดหน้ากากของเขาออกมาเนี่ยนะครับเพื่อจะมาเปลี่ยนไอ้ตัวลูกยางเนี่ย ถ้าท่านชมคลิปท่านย้อนกลับไปดูนะฮะท่านก็จะเห็นว่าเขาต่อสายไฟมาเนี่ยนะครับเนี่ยเศษซากที่ครูเก็บไว้ให้ เทปพันสายไฟสายอะไรไม่รู้ต่อมาก็คือเอาตามยถากรรมที่เขาทำมา หลังจากทำเครื่องเสร็จเรียบร้อยครูก็มาเช็คต่อว่าสวิตช์ตัวนั้นมันคือสวิตช์อะไรก็ได้คำตอบพี่ปุ้ยนะเดี๋ยวครูมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ย ปกติรถคันนี้เนี่ยนะครับพอเราสตาร์ทเครื่องยนต์ติดเนี่ย ไฟหน้ามันจะต้องติดได้เลย แล้วสวิตช์ตัวเนี้ยก็จะเป็น low กับ high หรือเป็นต่ำกับเป็นสูง ปรากฏว่าคันนี้ไม่ว่าจะ low หรือจะ high เนี่ยสวิตช์ตอนนี้คือมันฟรี หรือถ้าครูสรุปง่ายๆคือสวิตช์ไฟต่ำไฟสูงมันเสีย นอกจากนี้ยังเจอปัญหาครับสวิตช์ไฟเลี้ยวเนี่ยเปิดข้างขวาเนี่ยเปิดกี่ครั้งก็ติดนะครับแต่พอเปิดข้างซ้ายเนี่ย บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะตอนนี้ครูเปิดเลี้ยวซ้ายนะแต่ไม่ติด โอเคนะ สวิตช์ตัวนี้เสียแน่นอนสวิตช์ตัวนี้ 50% เพราะว่าติดบ้างไม่ติดบ้าง ครูก็โทรศัพท์ให้พี่ปุ้ยโทรศัพท์ไปถามที่ร้านขายอะไหล่ว่า จะเปลี่ยนไหมของแท้ก็ประมาณ200เขาแจ้งมาใช้คำว่าประมาณนะครับร้านเขาก็ไม่ได้ตอบเน็ตมา ถ้าของแท้เนี่ยเขาแจ้งมาว่าอยู่ในช่วง500ถึง700 บาท ทางเจ้าของเนี่ยก็บอกว่าไม่เปลี่ยน ให้ประกอบกลับเข้าไปตามเดิม นะครับครูก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่า สำหรับรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับที่คุณจดทะเบียนมาพอขึ้นปีที่6เนี่ย คุณจะต้องเอารถเนี่ยไปตลอ.ตรวจสภาพรถเอกชนนะครับ เวลาเขาตรวจสภาพรถเอกชนหรือตลอ.เนี่ยถ้าเราไปเจอตลอ.ที่เขาเข้มงวด เขาทำตามกฎของกรมการขนส่ง ไฟเลี้ยวไม่ติด มันไม่ผ่าน ต้องเอากลับมาแก้แล้วแก้ภายในกี่วันต้องเอากลับไปตรวจสอบใหม่ แต่ในเมื่อทางเจ้าของเขา ไม่เปลี่ยนอันนี้ครูไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าอะไรเราแค่เช็คแล้วเราก็แจ้งไป ก็เท่ากับว่ารถของเขาคันนี้ไฟเลี้ยวเนี่ย ข้างขวาเนี่ยเปิดกี่ครั้งติดทุกครั้งแต่ข้างซ้ายติดบ้างไม่ติดบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจังหวะที่คุณเอารถไปตลอ.เนี่ย แล้วเขาเช็คไฟเลี้ยวข้างซ้ายแล้วมันไม่ติด มันไม่ผ่าน เคลียร์นะชัดเจนนะครับสวิตช์ไฟต่ำไฟสูงเสีย เจ้าของรถก็เลยต่อมาเองเนี่ยโดยการต่อเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กตัวนี้มา แต่อย่างที่บอกนะคือเขาต่อโดยไม่ได้มีหลักของความเป็นช่างเขาก็ต่อมาของเขามั่วซั่วแต่มันก็ทำงานได้ทีนี้พอเราทำเครื่องยนต์ติดเสร็จเรียบร้อยให้พี่ปุ้ยมาเก็บงานใหม่ ก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ นี่นะให้ท่านดูนะครับที่หลังไฟหน้า เห็นไหมขั้ว ตรงนี้มันหลุดมันหลวมไหมเขาก็เอากาวร้อนอุดมาแล้วก็มีโฟมใส่มานะก็ต้องว่าตามนะครูไม่ได้มีหน้าที่จะมาแก้ไขให้เขาทุกอย่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อตรงนี้ เชิญพี่ปุ้ยทางซ้ายมือผมนี่ เดี๋ยวครูขออนุญาตนี่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับจะต้องถ่ายวงจรให้เขาดูครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะครับพี่ปุ้ยก็ลงไปต่ำๆหน่อยครับเดี๋ยวเขาไม่เห็นครับมานี่ผมถ่ายดีกว่าไหม เดี๋ยวครูขออนุญาตอธิบายวงจรอย่างนี้นะครับก็คือว่าในรถคันนี้ นะครับมันจะเป็นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บเนี่ยไฟหน้าติดเลยนะครับโดยเป็นไฟสูงกับไฟต่ำนะครับเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งมองฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาต เอากล่องปิดฝั่งนี้ไปก่อนให้คุณดูแค่ตรงนี้ นะครับ สายเส้นนี้เนี่ยนะครับนะฮะเป็นสายสีน้ำเงินหรือคุณจะบอกสีฟ้าก็แล้วแต่ เป็นสายที่มาจากขดลวดไฟแสงสว่างนะครับ ผ่านการคุมไฟจากตัว regulator rectifier นะครับเป็นไฟ AC นะครับจ่ายมา สายสีน้ำเงินตัวเนี้ยมันจะจ่ายไฟไปที่สวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับโดยตำแหน่ง low เนี่ยของรถยามาฮ่าเนี่ยจะใช้สายไฟออกสีเขียวไปที่ไส้หลอดไฟต่ำแล้วก็ตำแหน่ง high จะเป็นสายสีเหลืองส่งไฟไปที่ไส้หลอดไฟสูง ปรากฏว่าตอนนี้สวิตช์ของเขาตัวเนี้ยคือครูขออนุญาตทำอย่างนี้นะมันเสีย แล้วเขาไม่เปลี่ยน โอเคนะ เขาต่อมาอย่างนี้นะครับ ครูขออนุญาตย้ายกล่อง เขาต่อมาอย่างนี้นะครับเขาเอาสายไฟเนี่ยนะครับจากสายสีน้ำเงินที่เป็นไฟนะครับ AC เนี่ย มาจากขดลวดไฟแสงสว่างเอามาเข้าสวิตช์ป๊อกแป๊กตัวนี้ โดยสวิตช์ป๊อกแป๊กของเขาเนี่ยมันจะมีอยู่3ตำแหน่งคือ O ครูเช็คแล้ว O เท่ากับ off ก็คือไฟหน้าสูงต่ำไม่ติดเลย ถ้าผลักสวิตช์ไปที่1ขีดอันนี้ที่ครูต่อให้ใหม่เนี่ย1ขีดเนี่ยเท่ากับ low เพราะฉะนั้นเมื่อผลักสวิตช์ตัวเนี้ยจาก O เนี่ยไป1ขีดเนี่ยนะครับคือแทนไฟต่ำไอ้ low เนี่ยจะต้องต่อไปที่สายไฟสีเขียว นะไปที่หลอดไฟหน้าไส้ไฟต่ำ แต่ถ้าเกิดจาก1ขีดคุณกลับไปที่ O หรือ0เท่ากับ off ไฟหน้าไม่ติดเลย แต่ถ้าเกิดคุณผลักไปที่2ขีดมันจะเท่ากับเป็นสวิตช์ไฟสูง high นะฮะก็จะต้องต่อไปที่สายเส้นสีเหลืองไปที่หลอดไฟหน้าไส้ไฟสูง นะประมาณนี้นะครับที่เขาต่อมา ทีนี้เดี๋ยวครูให้ดูนะเขาต่ออย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นครูครูไม่ต่ออย่างนี้ ขออนุญาตเดินผ่านพี่ปุ้ยมานี่นะครับของเดิมเนี่ยนะครับเขามาสะกิดสายสีน้ำเงินตรงปลั๊กตรงนี้ ซึ่งปลั๊กตรงเนี้ยมันเป็นปลั๊กของสายไฟเมน นะครับเพราะนั้นเขามาสะกิดตรงเนี้ยเปิดให้เห็นเนื้อทองแดงเสร็จแล้วเขาก็เอาสายไฟเนี่ยมาพันไม่ได้บัดกรีด้วยนะแล้วก็เอาเทปม้วนละ5 บาท 10 บาทเนี่ยมาพันปิดเอาไว้ ซึ่งไอ้สายเส้นเนี่ยตามที่ครูอธิบายเนี่ยก็คือสายสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะต่อไปที่ตำแหน่ง O เสร็จแล้วไอ้1ขีดกับ2ขีดเนี่ยที่ครูให้พี่ปุ้ยมาทำใหม่เนี่ยอันนี้คือจะต่อไปที่ไฟต่ำกับไฟสูง โดยหลังจากครูทำเสร็จครูเช็คให้เนี่ยครูเอาลิควิดมาแต้มเนี่ย1ขีดนี่คือไฟต่ำ2ขีดนี่คือไฟสูง แล้วอย่างที่ครูบอกไปว่าถ้าเป็นครูเนี่ยครูไม่ต่ออย่างนี้นะครับเพราะว่าการมาสะกิดสายไฟอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาถ้าเป็นครูครูรู้แล้วว่าตอนเนี้ยสวิตช์ตัวเนี้ยมันเสีย นะครับ ถ้าเป็นครูครูจะมาต่อสายไฟหรือบัดกรีจากสายสีน้ำเงินตรงนี้ไปแทน เพราะว่าในอนาคตสวิตช์ไฟเลี้ยวคุณก็มีปัญหา ไฟสูงไฟต่ำคุณก็มีปัญหาเวลาเปลี่ยนตรงเนี้ยมันจะมีปลั๊กซ่อนอยู่ใต้ตรงเนี้ยหน่อยหนึ่ง ในอนาคตพอคุณเปลี่ยนปุ๊บคุณก็เอาอันเนี้ยทั้งอันออกไปเลยไม่ต้องไปสะกิดที่สายไฟเมน เดี๋ยวครูพิสูจน์ให้ดูนะครับสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ครูเปิดสวิตช์กุญแจ on แล้วนะครูกดแตรให้ดูนะครับ แตรดังนะแล้วครูยังไม่ได้ติดเครื่องดูนะครูแตะไปที่สายสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเห็นไหมครับ test lamp ครูไม่ติด ชัดเจนนะ ครูทำการติดเครื่อง นี่นะพอครูติดเครื่องนะครับเนี่ยสายสีน้ำเงินหรือสีฟ้าแล้วคุณจะเรียกเห็นไหมครับมันมีไฟมารออยู่เห็นไหม เสร็จแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่สวิตช์ตัวเนี้ยว่ามันอยู่ที่ low หรือ high ถ้าอยู่ที่ตำแหน่ง low สายสีน้ำเงินเนี่ยจะต่อกับสายสีเขียวเอาไฟเนี่ยจ่ายไปที่หลอดไฟหน้าไส้ไฟต่ำ แต่ถ้า high สายสีน้ำเงินจะไปต่อกับสีเหลืองจ่ายไฟหน้าไปไส้ไฟสูงเนี่ย น้ำเงินมีนะท่านเห็นชัดเจนนะแล้วตอนนี้สวิตช์ครูอยู่ที่ low ดูนะสีเขียวไม่ติด ครูผลักไป high สีเหลืองไม่ติด แต่น้ำเงินที่ไฟรอเนี่ยติดตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นครูทำเนี่ยครูจะมาบัดกรีจากตรงนี้แทนนี่ แล้วก็ลากสายไฟมาประมาณสัก30เซนหรือฟุตกว่าๆแทน ครูจะไม่มาสะกิดปอกตรงนี้นะครับให้สายไฟเมนมันเสีย โอเคนะชัดเจนแล้วนะครับ1จุด ทีเนี้ยหลังจากที่ครูทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ อย่างที่ครูกล่าวไปว่าท่านดูนะครับ สภาพอย่างนี้นะ วันที่ทำเสร็จครูก็ต้องมาดูต่อปรากฏว่าไอ้สายสีเขียวเนี่ยที่เป็นไฟต่ำเนี่ย ที่อยู่ตรงเนี่ยขั้วตูดหลอดตรงเนี้ย สายมันแตกจนเห็นทองแดง แล้วเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยไอ้สายสีเขียวไฟต่ำเนี่ย พอเวลาเราใส่เนี่ยไอ้ตรงที่มันขาดเนี่ยมันจะแตะกับกาวขั้วหลอดตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันที่ครูทำเสร็จปุ๊บครูมาดูตรงเนี้ยสายสีเขียวมันมีรอยไหม้ นะมีรอยไหม้แล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ตรวจสอบเราไม่เช็คให้ดีเนี่ย แล้วเราส่งงานออกไปพอเวลาเราใส่ชุดกะโหลกไฟหน้ากลับเข้าไป ไอ้สายสีเขียวที่มันแตกหักอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะไปแตะโดนกับตูดหลอด การแก้ปัญหาที่ถูกต้องคืออะไร เปลี่ยนขั้วหลอดไฟหน้าใหม่ แล้วทุกอย่างจะจบสมบูรณ์ แต่เจ้าของบอกว่าให้ประกอบกลับเข้าไปตามเดิมไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนครูก็ต้องให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปหาท่อหดเอามาใส่ตรงเนี้ย เพื่อป้องกันเวลาคุณเปิดไฟต่ำแล้วเวลาไฟมันวิ่งมาแล้วมันลัดวงจรลงกาวเลยแล้วเดี๋ยวมันช็อต พอมันลัดวงจรหรือมันช็อตเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาขดลวดเสีย แผ่นชาร์จเสียหรืออาจจะเกิดปัญหาไฟไหม้รถ เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าของเขาอยากประหยัดงบประมาณตรงนี้ก็แก้ให้ตามนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวครูก็จะต้อง short note ลงไปเนี่ยในใบเสร็จว่า ขั้วไฟหน้าของคุณมีปัญหา นะครับแล้วพอเวลาเปลี่ยนขั้วไฟหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็เห็นใช่ไหมครูต้องมาแกะไอ้กาวร้อนนี่ออก เวลาใส่กลับเข้าไปก็ไม่รู้ว่าส่วนอื่นมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า ปีหนึ่งเนี่ยนะครับเราหมดเงินไปกับเรื่องไร้สาระไม่ได้เกิดประโยชน์เนี่ยมากมาย นะท่านลองไปนั่งคิดดู แต่กับบางอย่างที่มันเสียหายแล้วมันจำเป็นต่อการใช้งานเรื่องของไฟแสงสว่างในการขับรถ เรื่องของไฟสัญญาณในการขับรถ แต่เราไม่เปลี่ยนเนี่ยเราจะให้ดัดแปลงอย่างเดียว ไม่ว่าอะไรนะครับก็ทำตามที่เจ้าของต้องการ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะต่อกลับตามเดิมนะครับเพราะว่าของเก่าตัวเนี้ยมันใช้ไม่ได้มันเสียแล้วนะครับ ครูขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับพี่ปุ้ยจับกล้องอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สายสีเหลืองเนี่ยนะครับนะที่มาจากสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำก็เนี่ยใช้ไม่ได้นะเส้นนี้ครูถอดออก สายสีเขียวนะครับที่มาจากสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำใช้ไม่ได้เพราะสวิตช์มันเสียครูถอดออก เสร็จแล้วที่เราทำให้เขาใหม่ นะครับ ครูขออนุญาตจัดสายให้สวยงามนะครับ1ขีดที่ครูบอกเนี่ยนะฮะที่ครูเอาลิควิดแต้ม1ขีด จะเข้าสายสีเขียวคือ low ไฟต่ำ ส่วน2ขีดที่ครูเอาลิควิดแต้มนี่คือ high 2ขีดไฟสูง นะครับ แล้วเราจะต้องเอาสายเส้นนี้นะครับสีเหลืองอีกเส้นหนึ่งอันนี้คือสัญญาณไฟเตือนไฟสูงนะครับใส่เข้าไปที่ขั้วสีเหลือง ส่วนอันนี้ลืมมันไปได้เลยนะครับเพราะมันใช้ไม่ได้มันไม่มีไฟครูก็ยัดหลบไปก่อนเดี๋ยวครูจะติดเครื่องเช็คให้ดู พี่ปุ้ยต้องอยู่ด้านหน้า เอา
โทษจ้ะ
ตอนนี้สวิตช์ป๊อกแป๊กอยู่ที่ตำแหน่ง O นะครับ0ก็คือปิด ครูผลักตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง1ขีดก็คือไฟต่ำ ติดนะ แล้วครู O นะครับ off ก็คือปิด พอครูผลักไปที่2ขีดก็คือไฟ สูง
ติด
แล้วเรามาดูนะครับ
ไฟโอ
นี่ พี่ปุ้ยก็เถิบมาทางนี้หน่อยสิ
โอไปสูง
นี่นะครับอยู่ที่2ขีดเห็นไหมฮะ2ขีดแล้วเนี่ยสัญญาณไฟเตือนไฟสูงก็ติดเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ O ดับ1ขีดไฟต่ำนี่นะติด O ปิด2ขีดไฟสูงไฟเตือนไฟสูงติด เพราะฉะนั้นบางทีคนไปต่อนะครับ ไฟต่ำเป็นไฟสูงไฟสูงเป็นไฟต่ำนะเราก็ทำในเมื่อเขาอยากจะใช้อย่างนี้ก็ทำให้มันมีมาตรฐานสักหน่อยนึง โอเคนะประมาณนี้ นะครับ อีกนิดนึงนะแถมไป มา ทีนี้นะครับตรงไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงนะครับก็คือตามนี้นะที่เขาจะให้แก้นะครับ ตรงไฟเลี้ยวล่ะ นะครับตรงไฟเลี้ยวอย่างที่ครูบอกไปว่ารถของเขาเนี่ย สวิตช์ไฟเลี้ยวข้างซ้ายเนี่ยมันทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับแล้ววงจรไฟเลี้ยวคันนี้มันทำงานอย่างไร ของยามาฮ่าเนี่ยนะครับเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ย มันจะมีไฟ DC จากแบตเตอรี่นะครับผ่านฟิวส์ผ่านสวิตช์แล้วเป็นสายสีน้ำตาลเนี่ยมาเข้าที่ไอตัวเนี่ยนะครับถ้าเวลาครูสอนนักเรียนครูเนี่ยครูจะเรียกว่าตัว flasher แต่ว่าช่างบ้านๆเขาจะชอบเรียกว่ารีเลย์เอาเป็นว่าคือตัวเดียวกันนะครับตัวที่ตัดต่อวงจรไฟเลี้ยวเนี่ยทำให้ไฟเลี้ยวมันกระพริบ เสร็จแล้วสายที่ออกจากตัว flasher หรือตัวรีเลย์เนี่ยในรถยามาฮ่าเนี่ยก็คือสายสีน้ำตาลคาดขาว ไอสายสีน้ำตาลคาดขาวเนี่ยมันก็จะจ่ายไฟเนี่ยไปที่สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าในตำแหน่งว่างเราไม่ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟก็จะแช่อยู่ในสวิตช์ตัวนี้ สวิตช์ไฟเลี้ยวนะ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดไฟเลี้ยวขวา ไฟจะวิ่งออกจากสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับเป็นสายสีเขียวแก่ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไฟจะวิ่งออกจากสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับเป็นสายสีน้ำตาลแก่ นะฮะ เคลียร์นะถือว่าแถมไปนิดนึงนะครับเกี่ยวกับไฟเลี้ยวของคันเนี้ย ที่ไฟเลี้ยวข้างซ้ายเนี่ยมันติดบ้างไม่ติดบ้าง นะถ้าเป็นครูนะครับ ยังไงครูก็ขอเปลี่ยนไปก่อนนะครับของเทียมก็ยังดี นะส่วนท่านใดจะบอกว่า ทำไมไม่แกะออกมาซ่อมให้ ถ้าในกรณีเป็นรถส่วนตัวของครูเองเนี่ยครูก็จะแกะมาซ่อมมาตรวจสอบก่อน แต่ถ้าในกรณีเป็นรถชาวบ้านเนี่ยการแกะมาซ่อมเนี่ยบางทีเจ้าของรถเนี่ยเขาหวังผลสูงว่าแกะออกมาแล้วมันจะต้องใช้งานได้สมบูรณ์ 100% พอมันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเขาคิดเขาก็จะบอกว่า มีค่าเท่าเดิมแกะแล้วก็เหมือนเดิมเสียเวลา เพราะฉะนั้นในการทำงานจริงๆเนี่ยนะครับวิธีการที่ถูกต้องและรวดเร็วที่สุดก็คือเปลี่ยนครับ เนี่ยเปลี่ยนจะแท้จะเทียมก็แล้วแต่งบประมาณ นะฮะ ดังนั้นนะครับไอยามาฮ่าสปาร์คนาโนคันนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับครูก็ฝากไปด้วย นะรถที่เกิน5ปีนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับต้องไปตลอ.ถ้าเจอตลอ.ที่เข้มงวด สัญญาณไฟอุปกรณ์ต่างๆไม่เป็นไปตามที่กรมการขนส่งทางบกกำหนด คุณตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับ นะส่วนท่านใดบอกว่าจะมีใต้โต๊ะอะไรยังไงอันนั้นก็เรื่องของท่าน นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับครู แล้วก็พี่ปุ้ย นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะฮะ ดัดแปลงนะครับแก้จนหลายๆอย่างมันเละเทะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ